เฮ็ดหยังครับคุณเนี่ย
สั่งหยังรู้บ่หูกัน
เปลี่ยนลูกปืนล้อเหรอ
แมนครับ
อ๋อข้างไหนข้างเดียว
ครั้งเดียวครับ
อาการมันเป็นยังไงครับทำไมต้องเปลี่ยนลูกปืนล้อ
เอ่อมันสั่นครับเวลาขับมันจะดังวูบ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 
อ๋อ
สังเกตได้ครับ
สังเกตด้วยที่ความเร็วประมาณเท่าไหร่
เอ่อ แล้วแต่ครับห้าสิบหกสิบก็ดังแล้วยิ่งขับเร็วยิ่งดังครับ
ยิ่งขับเร็วยิ่งดังนะครับผมถ้าเกิดว่าอาการลูกปืนล้อแตกนะครับ
ครับ ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่ามันแตก
เข้าศูนย์ครับเดี๋ยวช่างเขาบอกเอง
เข้าศูนย์เข้าอู่ถ้ามีอาการเสียงดังแปลกๆก็ตรวจเช็คนะครับ
ครับโอ้ ครับผม ครับ
เวลาขับความเร็วแปดสิบขึ้นไป จะมีเสียงดังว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 ง
ครับผม
เสียงยางกับเสียงลูกปืนล้อมันต่างกันไหมครับ
คล้ายกันครับแต่ไม่เหมือนกัน
คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับมีอันตรายไหมถ้าไม่เปลี่ยนลูกปืนล้อ
มีครับล้ออาจจะล็อกได้
ล้ออาจจะล็อกนะครับ ล้ออาจจะล็อกนะครับผม
ครับ
อันนี้ใกล้เสร็จยังครับผมช่าง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้จะเป็นไทยแล้ว
ใช้เวลานานไหมเปลี่ยนลูกปืนล้อแต่แต่ละข้าง
ผม ประมาณชั่วโมงครับประมาณชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงนะครับผมประมาณชั่วโมงนะครับต่อข้าง
ครับ
อ๋อทำคนเดียว
ทำคนเดียวครับ
ทำคนเดียวนะครับผมสุดยอดโอเค จบการรายงาน